สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเซลส์วิทย์อีกแล้วนะครับ กับบริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนคร วันนี้ก็อยู่ที่สาขาสุขเกษมนะครับ หรือสาขาหน้า ตชด. 23 นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูรถคอกนะครับ ศูนย์รวมรถคอกเลยนะครับ สาขานี้ ไม่ว่าจะเป็นมิตซูบิชิไททันนะครับ ตอนเดียวนะครับ เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ คันนี้ก็กระทะผ่าใส่คอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนคันที่ 2 ก็เป็นรีโว่นะครับ ซิงเกิล 2.4 นะครับ ปี 2019 นะครับ ตัวนี้ก็พร้อมคอกสวยๆ เลยนะครับ คันนี้ก็เป็นสีเทานะครับ ปี 2019 เหมือนกัน คันนี้ก็ปี 2019 เหมือนกันนะครับ ฝาแฝดเลยนะครับ สามคันนี้ ตัวนี้เป็น 2.8 นะครับ เพลาลอยเรียบร้อยนะครับ คันนี้ปี 2020 ส่วนนี้ก็เป็นตัวสมาร์ทแคปนะครับ ส่วนนี้เป็นตัว 4 ประตูนะครับ ตัวเตี้ยนะครับ สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีขาว 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ คันนี้ก็เป็นสมาร์ทแคปนะครับ เป็นไททันนะครับ สวยๆ ส่วนคันนี้เป็นตัวยกสูงนะครับ รีโว่ดับเบิลแคปนะครับ ตัวพรีแลนเนอร์เลยนะครับ 4 ประตู ปีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้ปี 2023 นะครับ รถเราก็มีให้เลือกหลายสาขานะครับ ชอบคันไหนอยากชมคันไหนทักมาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ เรามีบริการทำสัญญาให้ถึงบ้านนะครับ ส่งมอบรถทั่วไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ สวัสดีครับ